เสียงท้องร้องเกิดจากความหิว เพราะเวลาที่คืบคลานมาจนพระอาทิตย์ตั้งฉาก ท่ามกลางการแก้ไขสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีที่เกิดขึ้นก่อนหน้า นันยาชำเลืองตามองลูกชิ้นที่เสียบไม้ เรียงรายเป็นระเบียบอยู่ในตู้กระจกใส ด้วยอาการที่ตัดใจ สีสันของปูอัดและฮอทดอกสีส้ม มันยั่วต่อมน้ำลายได้ดีทีเดียว สายตาที่ไม่อาจซ่อนเร้น ทำเอาเพชรไทยเอ็นดูแววตาเหมือนอ้อนขอของคนตรงหน้า อยากกินก็ซื้อ คุณไม่มีตังค์หรือไง ทำเป็นเด็กไปได้ อะไร ใครบอกว่าฉันอยากกิน แหม มองด้วยตาก็รู้ อวดรู้จริงๆเลยนะเธอ ก็ฉันไม่กล้ากินนี่ ท้องเสียแบบเนี้ย เดี๋ยวกินน้ำจิ้มแล้วเกิดจูดขึ้นมาอีกทำไงล่ะ ก็อย่าใส่น้ำจิ้มสิ โอ้ ใครจะกินเป็น ไม่เห็นจะยาก ใส่ปากแล้วก็เคี้ยวเคี้ยว แล้วเธอเคยกินน้ำพริกที่ไม่มีผักลวกไหม มันอร่อยตรงไหนกัน ก็ช่างเปรียบเนาะ อืม ว่าแต่คุณไม่เอากางเกงตัวเดิมกลับเหรอ บ้า ฉันโยนลงขยะไปแล้ว เธอเสียดายก็ไปเก็บเอา คุณนี่ก็นะ กัดเราได้ตลอดเวลา ชาติที่แล้วเป็นหมามาเกิดหรือไงกัน กลับกันเถอะ ฉันหิวข้าว เธอพูดตัดบทเอาดื้อๆ เราแวะหาอะไรทานกันก่อนดีไหมแล้วค่อยกลับ ไม่ล่ะ ฉันไม่อยากแวะไหนทั้งนั้น นันยาพูดพลางก้มมองกางเกงที่สวมใส่ เนินเขาที่เห็นได้ชัด ทำเอานันยารู้สึกเขินอาย อยากจะฟาดคนซื้อ ให้ลงไปกองตรงหน้า แต่ก็ต้องข่มใจลูบไว้ด้วยน้ำเย็น แวะกินเตี๋ยวก่อนไหม เราเห็นตอนขามานะมีอยู่ร้านหนึ่ง คนแน่นมากแสดงว่าต้องอร่อย กลับบ้าน เธอฟังภาษาไม่รู้เรื่องหรือไงกัน ค่ะ กลับก็กลับ เพชรไทยเปิดประตูรถให้นันยาด้วยความเสน่หา ด้วยสายตาและใบหน้าที่ยิ้มตลอดเวลา ถึงแม้จะโดนตำหนิ หรือโดนตวาดก็ตามแต่ ทำไมต้องเปิดประตูให้ เธอดูละครหลังข่าวมากไปหรือเปล่า ทำอะไรเว่อร์ๆ นันยาขึ้นนั่ง รีบปิดประตูรถก่อนที่อีกฝ่ายจะปิดให้ ขณะขับรถ เพชรไทยก็มีคำถามมากมายป้อนให้อีกฝ่ายได้ตอบเกือบตลอดทาง คุณ ทำไมเขาถึงตั้งร้านทิ้งไว้ แล้วแม่ค้าไปไหน เขาไม่กลัวคนขโมยของหรือไงกัน เธอถามด้วยความสงสัย เมื่อเห็นเพลิงไม้เล็กๆ ที่ขายแตงโมอยู่ข้างทาง ไร้ซึ่งคนเฝ้า เขาก็แอบอยู่แถวใต้ร่มไม้แถวนั้นแหละ ใครจะมานั่งตากแดด อีกอย่างมันก็อันตราย เพราะมันใกล้ถนนเกินไป เกิดมีเหตุไม่คาดคิด รถเสียหลักวิ่งไปชนเขาล่ะ ใครจะรับผิดชอบ อืม คุณนี่ก็ฉลาดนะ แหม เรื่องแบบเนี้ย คนโง่เขาก็รู้ เพชรไทยนึกคำที่อยู่ๆก็โดนหางเลข เหมือนโดนหลอกด่า แต่เป็นคำด่าที่เธอยิ้มรับด้วยความเต็มใจ เอ๊ไปไหนเนี่ย รถก็อยู่ ร้านก็ปิด โทรไปก็ไม่รับสาย ลำดวน บ่นขณะพยายามโทรหาบุตรสาวด้วยความร้อนใจ มันน่าเขกกะโหลกนัก พูดจบประโยค รถหรูก็แล่นมาจอดเทียบหน้าประตูรั้ว ลำดวนพยายามมองลอดเพ่งสายตาเข้าไปในกระจกที่ติดฟิล์มหนาจนแทบมองไม่เห็นคนที่อยู่ด้านใน ความโล่งใจก็เกิดขึ้น เมื่อเห็นบุตรสาวลงจากรถ แต่กลับกลายเป็นความสงสัยแทน ตั้งคำถามภายในใจทันที ใครมาส่งเมื่อรถคันดังกล่าวค่อยๆเลื่อนออกไปอย่างช้าๆ คำถามก็ถูกยิงไปทันที ใครมาส่งเอง หนุ่มมาส่ง นันยาแซงพูดแย่ แต่ลำดวนกลับทำตาโตด้วยความตื่นเต้น หนุ่มที่ไหนวะ เอ็งไปแอบมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ฟงแฟนอะไรล่ะแม่ หนูแค่พูดเล่นแม่ก็เป็นตุเป็นตะไปได้ แล้วตกลงใครมาส่งเอง เอาดีๆ ข้าไม่ใช่เพื่อนเล่นเองนะ แล้วโทรไปทำไมไม่รับสาย หนูลืมโทรศัพท์ไว้ในร้าน แม่โทรหาหนูเหรอคะ ก็สิวะ แล้วเป็นอะไร ทำไมถึงปิดร้าน สองแม่ลูกหันไปมองรถคันเมื่อครู่ที่จู่ๆก็วนกลับมา เพชรไทยลงจากรถ เดินมาพร้อมรอยยิ้มที่แสนทรงเสน่ห์ จนลำดวนต้องเอ่ยปากชม ลูกสาวบ้านไหนเนี่ย สวยมันนางงามเลย นางงามตกครอบละสิไม่ว่า เสียงแซ่จากบุตรสาวทำเอาผู้เป็นมารดาต้องหันมาทำตาถลึงใส่ สวัสดีค่ะคุณป้า เพียวเป็นเพื่อนกับกระเทียมค่ะ นี่เธอ ฉันทันไปรับปากเป็นเพื่อนเธอตอนไหนยะ เสียงฝ่ามือฟาดกับต้นแขนได้ยินอย่างชัดเจน โอ้ยแม่ จะตีหนูทำไม ก็แกมันปากเสีย พูดจาไม่รู้ความ ไม่เป็นไรค่ะ อย่าว่ากระเทียมเลย แล้วเธอกลับมาอีกทำไม ก็เอาเงินมาให้คุณไง เราลืมเสียสนิทเลย ธนบัตรใหม่สีแดง ปึกเล็กๆ ยื่นมาตรงหน้านัญญา สถานการณ์มันบังคับให้เธอต้องยื่นมือไปรับ หากอยู่ลำพังสองคน เธอยังพอปฏิเสธ และสามารถพูดเหน็บอีกฝ่ายได้อย่างถนัด แต่นี่ต่อหน้ามารดา เธอจึงไม่อยากพูดมาก คิดเสียว่ารับๆไปก่อนแล้วค่อยคืน ลำดวนมองเงินพลางสงสัยเอ่ยปากถามทันทีที่มีโอกาส เงินค่าอะไรคะหนู เออ เพชรไทยอึกอักยากที่จะตอบ ยายเนี่ยยืมเงินหนูค่ะแม่ คืนแล้วก็กลับได้แล้ว งั้นหนูกลับก่อนนะคะคุณป้า ไหว้พระเถอะหนู แวะมาเที่ยวบ่อยๆนะ นางกระเทียมน่ะมันไม่ค่อยมีเพื่อนหรอก แม่ เขาซักประวัติหนูตอนไหนทำไมต้องบอกด้วย เออนะ ข้าดีใจนี่หว่าที่เห็นเองมีเพื่อน จะได้พากันไปเที่ยวบ้าง ข้าไม่เห็นเองไปไหนเลย นอกจากไปหาปลา มันบาป ข้าไม่อยากให้เองทำบาป หนูรู้แล้วนะ เข้าบ้านเถอะ ว่าแต่เองมีกางเกงแบบนี้ด้วยเหรอวะ สวยดีนะ ข้าไม่เคยเห็นเองใส่แบบนี้ น่ารักดีนะข้าชอบ ลำดวนก้มมองกางเกงสีหวาน พลางอมยิ้มแปลกๆ นี่ตกลงแม่ชมหนูจริงๆใช่ไหม จริงๆ ทำไมต้องเสียงสูงด้วย ไปเจียวไข่ให้หนูเลย นัญญาพูดพลางดันหลังมารดาให้เดินเข้าครัว อยากกินก็ไปเจียวเองสิ ไม่เอา แม่เจียวอร่อยกว่าหนูนะ นะแม่นะ ลูกสาวแม่นะหิวจนท้องอิ่วไปหมดแล้วเนี่ย เขาเรียกท้องกิ่วยายายตัวแสบ หนังสือเล่มหนาที่วางอยู่บนตัก ถูกมือเรียวค่อยๆยกออกอย่างเบาแรง แว่นตาที่สวมใส่ร่วงมาเกยอยู่ปลายจมูก เพชรไทยมองด้วยความรัก ก่อนจะปล่อยมันค้างอยู่แบบนั้น เครื่องปรับอากาศทำให้อุณหภูมิภายในห้องรับแขกเย็นสบาย หญิงสาวดึงผ้าห่มผืนบางที่วางอยู่บนโซฟา คลี่ห่มคลุมเฉพาะส่วนอกให้มารดา จากนั้นเธอก็เอนกาย ปล่อยหลังพิงเบาะหลับตาอย่างผ่อนคลาย ทำไมเธอถึงรู้สึกใจฟูเช่นนี้นะ ยิ้มอะไรลูกสาวแม่ ระพีเอ่ยถามบุตรสาวที่หลับตาพลิ้มสลับกับยิ้มอ่อนๆ เพียวทำแม่ตื่นละคะ เธอลืมตาขยับตัวนั่ง ก่อนจะเอนซบหัวลงบนตัก ยกปลายเท้าขึ้นโซฟาด้วยท่านอนตะแคงหนุนตักที่แสนอบอุ่น แม่มาถึงนานหรือยัง อืม สักพักแล้วล่ะลูก จะบอกแม่ได้หรือยังว่าลูกยิ้มอะไร มือที่ลูบศีรษะ เปลี่ยนมาเป็นนวดให้แทน นวดอย่างผ่อนคลาย สบายจังเลยค่ะแม่ แม่เคยทำแบบนี้ให้ป๋าไหม ระพีหยุดคิดชั่วครู่ ก่อนจะเล่าความหลังด้วยใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม ป๋าของลูกนะชอบให้แม่นวดท้ายทอย มีอยู่ครั้งหนึ่ง เขาไปกินเหล้ากับเพื่อน กลับมาอ้อนขอให้แม่นวดให้ ช่วงนั้นแม่แพ้ท้องหนูใหม่ๆ แม่ได้กลิ่นป๋า แม่ก็จะอ้วก ข้าวใกล้ไม่ได้เลย ป๋าน้อยใจหอบหมอนไปนอนห้องรับแขก ตอนเช้าก็ไม่ยอมคุยกับแม่ แม่ต้องมานั่งอธิบายยกใหญ่กว่าจะเข้าใจ ป๋าเนี่ยนะคะงอน เหมือนไม่มีเหตุผลเลยเนาะ ใช่ เขาเป็นคนแบบนี้แหละ ดื้อเงียบ แล้ว แม่ยังรักป๋าอยู่ไหมคะ คำถามที่ระพีไม่อยากตอบ เธอตัดบทด้วยการยกหัวบุตรสาวออกจากตักเบาๆ หนุนหมอนนี่ไปก่อนนะลูก แม่จะเข้าไปดูในโรงงานสักหน่อย สั่งงานไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ไม่รู้ว่าทำถึงไหนกันแล้ว งั้นเพียวไปด้วยนะคะ เพียวอยากเรียนรู้งานให้มากๆ แม่จะได้พักบ้าง จ้า งั้นเดี๋ยวเย็นๆไปช่วยแม่หิ้วของหน่อยนะ แม่จะไปตลาด ไปหาซื้อผลไม้ใส่บาตรพรุ่งนี้เช้าสักหน่อย ใช่สิ พรุ่งนี้วันเกิดแม่นี่ จัดงานนะแม่นะ ไม่ไม่ไม่ แก่แล้วจะมาจัดงานอะไรกัน นะแม่นะ เราสั่งอาหารมาไม่ต้องทำ จะได้ถือโอกาสจัดเลี้ยงปีใหม่เลย นี่ก็อีกไม่ถึงเดือนก็จะปีใหม่แล้ว เพียวจะได้ชวนเพื่อนมาด้วยนะแม่นะ นะ อ้อนจังเลยลูกคนนี้ ไปทันมีเพื่อนตอนไหน เพิ่งมาได้สองอาทิตย์เอง ก็ลูกค้าคนโปรดของแม่ไง หมายถึงหนูกระเทียมหรือ อ้าว ไปเป็นเพื่อนกันตอนไหน แม่ไม่เห็นลงรอยกันเท่าไหร่นี่ เพียวนะไม่อะไร แต่หนูกระเทียมของแม่นี่สิ พยศจัง ปากเก่ง ตั้งหน้าตั้งตาจ้องจะหาเรื่องเพียวอย่างเดียวเลย แต่ลูกก็ชอบเขาใช่ไหมล่ะ ก็ไม่แบบนั้น อย่ามาโกหกแม่ แม่ดูลูกออก เพชรทายรู้สึกเขินอายมารดา รีบลุกจากโซฟา รั้งแขนมารดาให้ลุกตาม ไปกันดีกว่าค่ะแม่ สายๆของวัน สถานที่ลานสนามหญ้าข้างบ้าน ถูกเตรียมพื้นที่เพื่อจัดปาร์ตี้เล็กๆ พนักงานชายสามคนถูกเกณฑ์มาเตรียมงานก่อน นะคะ ช่วยยกโต๊ะยาวมาวางตรงมุมนี้ให้หน่อยค่ะ ทุกอย่างถูกจัดจนเรียบร้อย รอแค่อาหารที่ทางร้านจะนำมาให้ในช่วงเย็นๆ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะนะ กลับไปทำงานต่อกันเลยค่ะ เพชรทายกล่าวขอบคุณก่อนจะหันไปมองกระถางดอกไม้ที่เธอไปซื้อมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ มันถูกจัดเรียงรายเป็นซุ้มสวยงาม ในใจก็คิดถึงใบหน้าใครบางคน กระเทียม ค่ะแม่ ไหนๆวันนี้ก็ปิดร้านแล้ว ไปในเมืองให้แม่หน่อยนะ จะให้หนูไปเก็บเงินอีกแล้วล่ะสิ เออ แล้วก็เอาเงินไปเข้าแบงค์ให้แม่ด้วย ถ้าหนูเก็บไม่ครบน่ะ แม่ห้ามบ่นหนูก็แล้วกัน เอ็งก็เก็บให้ครบสิวะ ข้าจะได้ไม่บ่น ร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะ มันเหนียวนี่ เอ็งอย่าหลงกลมันนะ ยืนรอมันเลย แม่ จะให้หนูไปยืนรอเป็นชั่วโมงเหมือนแม่น่ะ หนูไม่เอาหรอกนะ เออเออ ตามใจเอ็งละกัน เดี๋ยวข้ารวบยอดไปเก็บเดือนหน้าเอาทีเดียว แล้วก็เอาสร้อยข้อมือไปเปลี่ยนให้แม่ด้วย เปลี่ยนทำไมอีก หนูเพิ่งเห็นแม่เปลี่ยนไปเดือนที่แล้วนะ ข้าว่ามันดูใหญ่ไป ใส่ไปไหนมีแต่คนมอง ข้าก็หวาดหวาดนะเว้ย เอ็งเลือกลายที่มันตันๆหน่อยก็แล้วกัน เอาที่มันไม่น่าเกลียดนะ หนูนะไม่อยากให้แม่ใส่เลย ใส่ทองนะมันบ้านนอกจะตาย ดูพูดเข้า เอ็งน่ะในเมืองมากเลยนะนางกระเทียม อ้าว นั่นเสียงรถใครมาจอดหน้าบ้านไปดูสิ บุคคลไม่พึงประสงค์ยืนหน้าเจียมเจียมอยู่หน้าประตูรั้ว เธอมีอะไรไม่ทราบ เราขอเข้าไปคุยในบ้านได้ไหม อยากเข้าไปทักทายคุณสมทรงเขาหน่อยนะ อีสมทรงน่ะมันไม่อยู่ ไอ้เบิร์ดพาไปตัดขน ใครมาล่ะกระเทียม อ้าวหนูเพียว ทำไมไม่ชวนเพื่อนเข้าบ้านล่ะ ไม่มีมารยาทเลยนางลูกคนนี้ นันยาหันไปทำหน้ายักษ์ใส่เพชรไทยเมื่อถูกมารดาตำหนิ เพราะเธอนั่นแหละ อะไรไม่เกี่ยวกับเราเลย สองสาวถกกันเบาๆ ขณะเดินตามกันเข้ามาในบ้าน สวัสดีค่ะคุณป้า ไหว้พระเถอะหนู มาหากระเทียมเหรอตามสบายเลยนะ เดี๋ยวป้าไปทำงานในครัวก่อน เออ คุณป้าคะ เพียวขออนุญาตชวนกระเทียมไปในเมืองหน่อยค่ะ คือพอดีวันนี้วันเกิดแม่ เพียวจะให้กระเทียมน่ะไปช่วยเลือกของขวัญให้หน่อย ทำไมเธอไม่เลือกเองล่ะ แม่เธอนะไม่ใช่แม่ฉัน นันยาตัดบทเอาดื้อๆ ดูพูดเข้า ไอ้ลูกคนนี้ไปหัดนิสัยแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ก็มันจริงนี่คะแม่ เอ็งก็ไปกับเขาหน่อย ไหนๆก็จะเข้าไปทำธุระอยู่แล้วนี่ ลำดวนพูดทิ้งท้ายก่อนจะเดินเข้าครัว อ้าวเหรอ ดีเลย งั้นไปด้วยกันนะ นะคุณนะ สายตาวอนขอ เธอช่างออดอ้อนจนนัญญาต้องรีบหลบสายตา ก็ได้ แต่เธอห้ามพูดมากนะ ได้ค่ะ เราจะไม่พูดมาก ไม่ถาม ไม่สงสัยอะไรทั้งนั้น งั้น รอฉันแต่งตัวสิบนาทีเดี๋ยวฉันมา ไม่ต้องรีบนะ เรารอได้ จากนั้นเพชรไทยก็เดินไปหาลำดวนที่ในครัว คุณป้าคะ ว่าไงล่ะหนู คือ คืนนี้เพียวขออนุญาตชวนกระเทียมไปงานวันเกิดแม่ระพีด้วยนะคะ แม่ระพีของเพียวน่ะ ท่านรักและเอ็นดูกระเทียมมากๆ เพียวอยากให้กระเทียมไป แม่คงดีใจ ได้สิ งั้นคุณป้าช่วยกล่อมให้กระเทียมไปด้วยนะคะ ถ้าเพียวชวนกระเทียมคงไม่ยอมไปแน่ๆ ได้ได้ เดี๋ยวป้าพูดให้นะ ขอบคุณนะคะ เพชรไทยระบายยิ้มด้วยความดีใจ แม่ ยายนั่นล่ะ ยายไหน ก็ยายเพียวไง ทำไมไม่เรียกเขาดีๆ แต่งตัวสวยนะวันเนี้ย ลำดวนเอ่ยปากชมบุตรสาวที่นานๆจะเห็นเธอใส่กระโปรงสั้น สวยอะไรหนูก็ใส่ออกบ่อย เธอพูดแก้เขิน หนูเพียวน่ะไปรอในรถแล้ว รีบไปเถอะ เดี๋ยวเพื่อนจะรอนาน อ้อ หาซื้อของขวัญที่มันดูมีราคาสักชิ้นนะ ให้ใครคะ วันนี้วันเกิดใคร วันนี้วันเกิดเถ้าแก่โรงงานเฟอร์นิเจอร์เขา อ้าว วันนี้วันเกิดป้าพีเหรอคะ ใช่ เขาเชิญเอ็งด้วย เอ็งก็ต้องไปนะ เขาอุตส่าห์เชิญ ไม่ไปนะมันจะน่าเกลียด หนูไปอยู่แล้วค่ะแม่ หนูรู้นะ เออเออ งั้นก็รีบไปเถอะ กระโปรงยีนที่ดูสั้น มันยิ่งสั้นหนักในยามนั่ง เพชรไทยอดที่จะแอบมองในตอนที่อีกฝ่ายหันไปทางอื่นเสียไม่ได้ หยุดจ้องขาฉันได้แล้ว นัญญาเอ่ย เธอเอ่ยพลางหันมามองจับผิดอีกฝ่าย อะไรคุณ อย่ามากล่าวหากันสิ ฉันไม่ได้กล่าวหา หลักฐานเห็นอยู่ทนโทษ ก็คุณตั้งใจใส่มาให้เราดูไม่ใช่หรือไง บ้าสิ ใครจะใส่มาให้เธอดูล่ะ ฉันใส่มาอวดหนุ่มๆต่างหากล่ะ ให้ฉันใส่มาให้เธอดูเนี่ยนะ เสียของหมด เพชรไทยสะอึกกับคำพูดแกมดูถูก ที่อีกฝ่ายปากไว เอ่ยขึ้นแบบไม่ตั้งใจ สีหน้าที่เปลี่ยนไป ทำให้นันยารู้สึกโดยทันที เธอจึงรีบเอ่ยคำขอโทษที่มันออกมาจากใจจริงๆ อืม ฉันขอโทษนะ คือฉันไม่มีเจตนา ช่างมันเถอะคุณ เรารู้ตัวเราดี แล้วคุณก็พูดถูกต้องแล้ว เพชรไทย พูดด้อยค่าตัวเอง จนนันยารู้สึกผิดซ้ำซ้อน จากนั้นทั้งคู่ก็อยู่ในความเงียบ จนกระทั่งนันยาทำธุระเรียบร้อย ทั้งสองก็มายังร้านทอง ลายนี้เธอว่าสวยไหม เธอว่ายังไง คุณใส่เองเหรอ เปล่า ซื้อให้แม่น่ะ ก็สวยดีนะคะ เรียบดี เออ แล้วเธอทำไมไม่ซื้อทองเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่เธอล่ะ เรามีเงินมาแค่หมื่นเดียวเอง ทันใดนั้น นันยาก็เปิดกระเป๋าสะพาย ล้วงมือไปคว้าเงินออกมายื่นให้คนที่ยืนช่วยเลือกสร้อยอยู่ข้างๆ อะไร ให้เรายืมเหรอ เปล่า เงินเธอไง เงินอะไร ค่าจ้างที่เธอให้ฉัน ฉันคืนให้ ไม่เอา เราให้แล้วให้เลย รับไปเถอะ เธอว่าฉันช่วยซื้อของขวัญ เพชรไทยรับเงินด้วยความเบ่งบานทั้งใจและใบหน้า มือที่สัมผัสกันเพียงเล็กน้อย ด้วยความไม่ตั้งใจ เหมือนกระแสไฟที่ถูกเก็บกักมาแสนนาน ไหลผ่านด้วยความร้อน วูบวาบทั่วร่าง แก้มแดงระเรื่อเพราะอะไรก็ช่างมันเถอะ นันยารู้เพียงว่า เธอควรไปเช็คร่างกายที่โรงพยาบาลบ้างแล้ว เนื่องด้วยอาการเต้นผิดจังหวะของหัวใจ ซึ่งอีกฝ่ายก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่นัก เมื่อได้ของตามที่ต้องการครบทุกอย่าง เพชรไทยก็กลับมาส่งนันยาในช่วงเวลาเกือบเที่ยง โดยที่ไม่ได้แวะทานอะไร เพราะความตั้งใจของนันยาที่จะแอบกลับมากินก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยท้ายหมู่บ้าน เพชรไทยส่งหญิงสาวเสร็จ เขาก็แวะไปดูการทำงานของขบวนรถขนดินที่ทยอยเข้าออก มองด้วยสายตาก็คงจะตามแผน น่าจะเสร็จในช่วงบ่ายของวันนี้ บ้านในฝัน ใกล้เป็นจริงขึ้นมาทุกที ขณะขับรถกลับบ้าน สายตาก็เหลือบไปเห็นหญิงสาวคุ้นหน้า นั่งอ่านหนังสืออะไรบางอย่างอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยว รถที่ขับเลยถึงกลับเบรกอย่างทันท่วงที ถอยรถโดยไม่ต้องบอกกล่าว คนในร้านต่างหันมามองหญิงสาวที่ก้าวเท้าลงด้วยความสนใจ มีเพียงนัญญาที่ยังคงก้มหน้ามองแมกกาซีนในมือ ใจดำจังนะคุณ ชวนทานข้าวไหนบอกไม่หิว นัญญารีบเงยหน้า แปลกใจกับสายตาที่นั่งจ้องเธออยู่ เธอชวนฉันทานข้าวไม่ได้ชวนทานเตี๋ยว ก็นั่นแหละ จะอะไรก็เหมือนกัน ไม่เหมือน ค่ะ ไม่เหมือนก็ไม่เหมือน ก๋วยเตี๋ยวชามโต ถูกยกมาวาง พร้อมคำถามจากสาวน้อยหน้ามุ่ย คุณเอาอะไร ถามโดยไม่มองหน้า เพชรทายเหลตามองกับคำถามห้วนๆอย่างไม่ชอบใจนัก เส้นเล็กน้ำใสไม่ใส่ผัก เด็กสาวรับออเดอร์ด้วยใบหน้าไม่รับแขก นี่คุณ ทำไมแม่ค้าหน้าบึ้งจัง ก็ธรรมดานะ แต่นะเป็นคนไม่ค่อยคุย นี่ดีนะวันนี้ยังออกมาช่วยแม่ ปกติฉันไม่ค่อยเจอหรอก นางน่ะขี้อาย เห็นฉันก็รีบวิ่งเข้าบ้าน เอ๊ มันแปลกๆนะคุณ ก๋วยเตี๋ยวหอมกลุ่น ถูกวางกระแทกชามเล็กน้อยอย่างจงใจ เพชรทายฉุนแสดงอาการทางสีหน้า นัญญารีบคว้าแขนเหมือนปรามอย่างรู้ทัน เพชรทายบ่นอุบเมื่อเด็กสาวคล้อยหลัง เสียมารยาทจริงๆ แบบนี้เราควรตักเตือนนะคะ ช่างแกเถอะอย่าใส่ใจ สายตาที่มองมายังสองสาวบ่อยครั้ง จนเพชรทายจับพิรุธได้ เราว่าเด็กคนนั้นน่ะชอบคุณ ฉันรู้แล้ว อ้าว แล้วทำไมคุณไม่บอกเราตั้งแต่แรก ก็เธอไม่ได้ถามฉันจะบอกเพื่อ คุณเนี่ยนะ แสดงว่าเด็กคนนี้นะห่วงคุณ ไม่หรอก เธอจะห่วงกับใครล่ะ ก็กับเราไง ห่วงฉันกับเธอเนี่ยนะ ใช่ ผีเห็นผี เด็กคนนี้ฉลาด ยังไง ฉันไม่เข้าใจที่เธอพูด ช่างมันเถอะ เรากลับกันดีกว่า เดี๋ยวเด็กคนนั้นน่ะอาจจะกินหัวเราได้นะ เธอก็กลับก่อนเลย ไม่สิ เราจะไปส่ง ฉันเอามอเตอร์ไซค์มา ก็นั่นแหละ เราจะขับตามไปส่ง เธอเป็นอะไรมากไหมเนี่ย ก็เป็นคนที่ห่วงใยคุณไง โอ้ยจะอ้วก แน่ อ้วกอีกละ ยังไม่หายแพ้ท้องอีกเหรอ ฉันไม่รู้จะด่าเธอด้วยภาษาอะไรดี ภาษารักก็ได้ค่ะ เราอยากฟัง นันยาถึงกับถอนหายใจแรงและยาวอย่างจงใจ ก่อนจะเดินไปจ่ายเงิน คุณขา เราจ่ายเองค่ะ เพชรไทยจงใจแหย่เด็กสาวด้วยคำพูดหวานให้อีกฝ่าย ที่กำลังเก็บเงินใส่กระเป๋าตามเดิม เมื่อมีคนขันอาสาเลี้ยง ร่างสูง ขับตามมอเตอร์ไซค์ที่เร่งความเร็วฉิว ไม่กี่นาทีก็เลี้ยวเข้าบ้าน เพชรไทยขับผ่าน หันไปมองนันยาครู่หนึ่ง ก่อนจะเลื่อนรถขับกลับอย่างอิ่มเอม อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งใจ เธออยากดึงเวลาให้มันถึงทุ่มหนึ่งเร็วๆเหลือเกิน